สวัสดีตอนเช้าค่ะเพื่อนๆ น้องๆทุกคน pia nuch ตื่นแต่เช้าค่ะ เดินออกกำลังกาย มาเพื่อจะมาหา หมูค่ะแต่ร้านยังไม่เปิดเลยค่ะ รออีก 20 นาทีนะคะ Good morning everyone. Now in the morning I want to walk go to buy the some stuff, but the shop not open yet. ร้านค้ายังไม่เปิดเลยค่ะ รอค่ะ เขาเปิด 8 โมง ตอนนี้เพิ่งจะ 7:40 ดูการจราจรไปก่อนนะคะ การจราจรที่ Campsie นะคะ เขากำลังเดินทางไปทำงานกันค่ะ รถขวักไขว่เลย ฝนกำลังเริ่มมาค่ะ ไม่รู้จะเดินกลับบ้านทันไหม บ้าน pia nuch ก็ห่างจากตลาดเดินก็ประมาณ 15 นาทีค่ะ ฝนก็กำลังมา ถ่ายตอนนี้นะคะ คนกำลังเริ่มไปทำงานกันค่ะ อันนี้คืออะไรเนี่ย Cemetery ตลาดไม่มี มันยังเช้าอยู่ ลุงเปีย เดินไปดูร้านหมูค่ะ สวัสดีทั้ง 4 ร้านดวงใจที่เข้ามาดูนะคะ ตอนนี้แต่เช้าค่ะ มารอร้านหมูค่ะ Good morning everyone. Thank you for coming.
นี่ลุงเปียเดินไปไหนโอเคค่ะ อันนี้ฟิตเนสค่ะ คนมาฟิตเนสกันแต่เช้าเลยนะคะ เขามาออกกำลังกายกันแต่เช้าเลย เราก็เดินออกกำลังกายแต่เช้าเหมือนกัน ดูการจราจรที่นี่นะคะ ตรงนี้ตลาด Campsie นะคะ ห่างจากซิดนีย์ถ้าขึ้นรถไฟก็ประมาณ 20 นาทีค่ะ ย่านนี้ก็เป็นย่านคนจีนนะคะ คนจีนอยู่เยอะค่ะ อาหารก็เยอะด้วย ผักก็เยอะทุกอย่าง เหมือนเอเชียเลยค่ะ ที่มารอนี่คือมารอร้านนี้นะคะ ร้านหมูค่ะยังไม่เปิดค่ะ 8 โมงค่ะ เนี่ย ก็เลยได้ถ่าย ก็เลยได้ไลฟ์สดซะเลยค่ะ นี่รอร้านนี้ค่ะ QJ Meat เนี่ยค่ะ เป็นร้านหมู เรามารอค่ะ ลุงเปียจะทำผัดหมูกะปิวันนี้ค่ะ เขายังไม่เปิดเลย นี่เห็นไหมคะ ยังไม่เปิดค่ะ มารอร้านเขาจะเปิด 8 โมง เขาเปิด 8 โมงค่ะ เกือบละ เกือบละค่ะ เกือบละ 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 ตรงนี้ก็เป็นย่านธุรกิจนะคะ ของเมืองนี้ค่ะ มารอหมูรอ ฝนเริ่มมาแล้ว เช้าๆอย่างนี้รถยังไม่ติดค่ะเดี๋ยวสัก อีกครึ่งชั่วโมงเนี่ยรถก็ติดมากเหมือนกันแต่ไม่ได้ติดเหมือนกรุงเทพบ้านเรานะคะ ติดก็ยังสามารถขยับเขยื้อนไปได้ค่ะ ไม่ใช่แต่เรามารอซื้อหมูนะเนี่ย คนอื่นเขาก็รอเหมือนกันค่ะ คนอื่นก็รอเหมือนเราเหมือนกัน ที่นี่เปิด8 โมงก็เปิด8 โมงเป๊ะแล้วค่ะ เวลาปิดก็เป๊ะ เปิดก็เป๊ะค่ะเขาไม่ยอมเปิดให้เราก่อนเลย ถ้าเป็นบ้านเรานี่เริ่มขายแล้วค่ะ ขายเลย โอเคค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ Thank you so much. Come to my live stream. Yes, I have to go now. Thank you.